สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ บรรยากาศเที่ยงๆพี่น้องนะครับเที่ยงนี้พี่จ่าปทุมราชพาพี่น้อง มาเบิงงัวทอง3โตครับพี่น้องครับ3โตมีดำแดงพร้อมนี่ตอนหน้าพี่น้องครับตัวนี้ทอง6เดือนกว่านะครับ อยู่กับพี่กุครับสวัสดีครับพี่กุครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้3โตนะพี่กุเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับหญ้าเพิ่นก็งามงามครับปลูกที่แรกนี่มีแต่หญ้าผือ
จ้ะ
ตัดไปตัดหญ้าหญ้าผือตายเหลือแต่หญ้าไหนเห็นบ่พี่
แม่นค่ะ
นะครับมื้อนี้มีงัวทองมาฝากพี่น้องทั้งหมด3โตนะครับมีใหญ่นี่ใส่ใหญ่2แล้วก็ราคาเบาๆอีก1โตครับพี่น้องเป็นใส่กลางนะครับอันนี้กินหญ้านี่ปุ้ยพี่น้องกินหญ้าดีเนาะตัวดำแดงนี่
กินยาดีจ้ะ
เพิ่นอยากไปกินหญ้าได้ไหมน้อง
<laughs>
อ่ะพิกัดนะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับพี่น้องครับพี่กุนะครับของง้อพี่กุของง้อปะน้อมนี่ละ นะครับเอาแบ่งปัน3โตครับเบิ่งแต่ละชุดน้ำกันเริ่มจาก2โตนี่ก่อนนะครับ2ตัวนี้เปิดตัวละ31นะพี่เนาะบอกง่ายๆเลย
จ้า
นะครับตัวนี้ทอง6เดือนตัวนี้ทอง4เดือนกว่านะครับเบิ่งแต่ละตัวน้ำกันเอาตัวดำแดงก่อน
4 เดือน
แม่ดำแดงนี่ครับพี่น้องอู้หนังหนาสีงามครับท้ายสูง100เท่าไหร่ครับ
40จ้ะ140
140บวกลบทองกับเจ้าไอ้โปรแมนตัวนี้ของสีอันเนาะ
จ้ะ อีกตัวนี้จ้ะ
สีสมโตเนาะ
จ้า
6เดือนกว่า
แม่น
31,000นะครับตัวนี้ทอง6เดือนกว่า ส่วนทอง4เดือนกว่าด้านหลัง ติดกันคืออย่างนี้เด้
<laughs>
ติดกันแห้งเรียให้กันเล็บเล็บเล็บไปกันนะนี่ครับนั่นมาเรียลังกันแล้ว หนอกไงขวัญจับอยู่มองนะครับหนังหนาดีครับ31,000นะครับต่อรองได้นะครับ นี่จมูกสีดำบชิกบแวงคลิปผู้ดำเป็นลูกที่2ในท้องนะพี่เนาะ
จ้า
ประกันท้องทั้ง2ตัวปะ
แม่นค่ะตรวจท้องเรียบร้อยจ้ะ
ตัวท้องเรียบร้อยครับสีดำแดง นะครับอ้วน กินยาในประกันให้โลดพี่กุว่า
<laughs>
กินยาดีแม่นี่ เครื่องดำพ่วงหางดำนมสีเต่าลูกสองในท้องนะครับเด้อตัวนี้สมตัวเห็นปะเรียกให้กันเห็นปะ นะครับเรียกให้กันแล้ว โอ้ยมาติดกันคักเถอะละ
แม่นค่ะ
<laughs> อ่ะฟังนี่ครับพี่น้องเป็นงวดหนังหนาสีงามเด้อสูง140บวกลบเปิดราคาไว้31,000แม่นี่ตัวใหญ่ขึ้นอีกสูงเท่าไหร่กับตัวนี้
145จ้ะ
ตัวนี้สูง145เพื่อได้ลำโตยาว
จ้ะ
แล้วก็หนังหนาพร้อมท้อง4เดือนนะครับตัวนี้ท้องกับเจ้าล็อกโค
แม่น
นะครับพอพันนี้ วันที่ผสมครับ4มิถุนายน67กำหนดคลอด14มีนา68นะครับเอา31,000ด้วยกันเนาะ
แม่นจ้ะ
ส่งฟรีนี่ตัวจักกิโล
150 โลจ้ะ
ส่งฟรีตัวละ150โล
จ้ะ
ถ้าซื้อ2ตัวก็ส่งฟรี300โลพี่น้อง เอาไปน้ำกัน นี่ครับเครื่องดำเครื่องดำพ่วงหางดำนุ่มสีตาลูกสองในท้องกันนะครับ เชื่องนะครับเชื่อง โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวละพี่
ใหญ่แข้ง
มัน100โอ้145มัน148ว้าสูงอยู่เด้นี่ บางเทีก็วัดขาดเขื่อนอยู่ด้วยพี่น้องวัดได้ขอกกันวะ
จ้า
งัวใหญ่อยู่ได้พี่ เอาผมตีต่ำๆให้พี่น้อง147มีงัวไหม เพราะว่าผมอยู่กับงัวนะครับวัดงัวทุกมือ จมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงครับคลิปหูดำนี่ท้อง4 เดือนกว่าประกันท้องทุกโต คลิปหูดำนะครับไปเข้าไว้แตงครับเดิมทุกอย่าง เป็นงัวที่หนังหนาแล้วก็ลำโตยาว อ่ะเล็บดีกว่าเท่าดีนะครับ แพ็คคูมีราคาพิเศษป่ะพี่กุ
จ้าแน่นอนจ้า
สองโตนี่60 62 นะครับโทรมาต่อเอาพี่น้องค่ะพี่น้องอยากแพ็ค
แม่น
ติดบ่ติดกับพี่น้องเมืองเดียให้กันเอา บนว่าพี่จ้าว่าเอาได้หนาพี่จ้าเฮา ป่วน ป่วนเอาไอ้ลาเอาเรียกเอา <laughs> เรียกข่อยแน่คนเรียกให้เรียกมันสลับกัน อ่ะประกันค่าทุกค่าถอนจังหมื่นครับพี่กุ
15จ้า
15 มือทั้งสองตัวเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้มีอีกตัวหนึ่งทั้งสามตัวนี่พี่น้องมึง เอาค่าวันนี้พ่อมีเงินก็สามารถที่จะแพ็คทำกันได้เด้อนะครับหนังนาดีทั้งสองตัวละสดดีลูกสองในท้องนะครับตัวนี้สมโต ตัวนี้สมท้องกับเจ้าล็อกโคครับตัวท้องเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็เครื่องดำโอ้สีงามแห้งดำแดง หลายท่านมักสีนี่นะครับพอใจลูกออกมาก็งามพี่น้องสีดำแดง ลูกออกมาแดงเลยครับพี่น้องเครื่องโบดเอา ไป ยางโชว์ได้ปะเนี่ย เป็นตัวราคาเบาๆปะเนี่ย เอาราคาถูกๆปะเนี่ยครับ สองตัวที่เขาทาได้พี่น้องโอ้ดำแดงเนี่ยโพดไร กินยาดีๆแห้งนะพี่น้องตัวนี้
แม่นจ้า
ผมอยากเอาไว้แต่ว่าตัวนี้กินยาดีแล้วดำแดงเนี่ยไปยางเขาคอกแล้วลูก นี่ครับยักษ์อยู่บ่คอกทั้งไหน ไปยางไปตามกันไปก้อยๆโอ้แก่แล้วอยู่กัน เฮ็ดผู้เดียวไอ้บ่บ่อยู่ปะ
บ่จ้ะ
ไปเฮ็ดงาน นี่ครับยางไปเดี๋ยวต่อไปครับไปเบิ่งราคา เบาๆนะครับเป็นตัวที่3นะครับพี่น้อง เดี๋ยวหาก่อนท่านผู้ชม
ปล่อยให้เล็บนี่อู้ดีคือหยังนี่
เฮ็ด <laughs> กินเอามากินแล้วดำแดงเลยเล่มเป็นเล่ม ต่อไปเบิ่งตัวที่3ครับ ตัวที่3นะครับพี่น้องเป็นงัวไทยกลางนะครับท้ายสูง133บวกลบนะพี่เนาะ
จ้า
ท้องก็เป็น8 เดือนอยู่นะพี่นุ่มบวมนะ
แม่นจ้ะ
เปิดจักบาทครับ
21,000จ้ะ
21,000น้องมารวยมากกว่า น้องเพื่อนพี่น้องเอ๋ย อันนั้นเป็นงัวของพี่กุไปได้ขายนะครับ ท้ายสูง133บวกลบครับ21,000นะครับส่งฟรีจากกิโลราคาเนี่ย
150จ้า
150 กิโลพี่น้อง เอานะครับคลิปหูดำจมูกดำครับเป็นลูกที่2ในท้องเด้อพี่น้อง ขวัญจับจุหมองนังทับนังหน้าดี สูง133บวกลบนะพี่เนาะ
จ้า
สมโตเนาะ
แม่นจ้า
สมบามันมาครับท้อง8 เดือน
จ้า
นุ่มบวมแล้วพี่น้องเอ๋ย นุ่มบวมแล้วน้องมารวยพี่น้องมารวยกับท้องได้3 เดือนนะ <laughs> งัวพี่กู เครื่องดำพ่วงหางดำครับโอ้งัวสดดีตลอดพี่21,000
จ้า
นะครับราคาคุยกันได้ครับพี่น้อง เล็บดีก็เท่าดีครับตกท้อนประกันให้15 มือดูขันหนาวเห็นดูจมูกฉีกบ่ฉีกจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับคลิปหูดำครับ สูง133เป็นงัวหนังหนาดี นี่ครับตกท้อนกับประกันให้ โอ้ตันดีมาอ้วนดีเถอะ
กินเก่ง
เป็นงัวผู้ ร้อยผู้ดีเลี้ยงนะพี่น้อง
จ้า
ร้อยผู้ดีเลี้ยง นี่นุ่มบวมแล้วนี่เห็นปะ มัน8 เดือนกว่าอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับเอาพ่วงหางดำฟังนี่มีแต้มบ่มี ฟังนี่นะครับฟังสายเพิ่น งัวค่อนข้างจะอ้วนดีสมบูรณ์ดีครับทองไก่คอดเด้อ21,000นะครับหลายท่านก็หางัวโครงการในหลายท่านก็หาทำเงินดิจิตอลออกนะครับเอามีมาแบ่งปันน้องมารวยตัวนี้ก็ท้อง3ตอนนี้บ่ได้ขายนะครับพี่น้องเลย นะครับนมบวมแล้วบ่ต้องตรวจกับหูว่าท้อง <laughs> อ่ะ นี่ครับ ครบแล้วครับ3โตมื้อนี้นะครับมักถึกใจชุดใดโทรหาพี่เต็มไอ้บ่พี่เต็มพี่กุโอ้ยเนาะสาวกุได้ครับบ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญงานในสิเปิดรับจองตอนไหน
อีกประมาณ10 มื้อจ้ะ
อีกประมาณ10มื้อเพราะว่าตอนนี้มันยาวว่าท่านเนาะช่วงนี้มันยาวสะพุ่น
จ้ะ จ้ะ
ประมาณ5-6ไร่งานในครับกะใครคือเก่าล่ะพี่น้องเอ๋ยนะครับเอามักถึกใจชุดใดโทรมาหาพี่กุได้ครับเบอร์ไลน์เบอร์ยังครับพี่กุ
080-028-7127จ้า
เบอร์โทรกับเบอร์นี้เล่นบ่
แม่นจ้า
นี่ครับทักมาเด้อพี่น้องเบอร์ไลน์ไอ้เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ละนะครับเบอร์โทรกับเบอร์นี้ละอ่ะไป ย่างเขาคอกเรียบร้อยแล้วงามตัวนี้ผมมักกำอยู่
<laughs>
สิออกเด้
ใกล้สิคลอดแล้วเด้
มันใกล้สิคลอดแล้วเด้
ย <laughs>
เลี้ยงได้อีกบ่ถึงเดือนก็คลอดเนาะอีกเด็ดโตนึงก็ซ้ำมาซื้อ2โตมันปะ
จ้า
หัวสดดีอยู่ไปย่างไปแล้ว คลิปนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ